คือแบบเป็นเทพแล้ว
ไม่ คือจะบอกว่าจริงๆอยากมารีวิวบ้านแน็กนานแล้ว
พี่
ไอ้บ้านหลังเล็กๆอ่ะ
พี่แก๊ปไหวแล้วพี่แก๊ปเข้าหน่อยได้ป่ะมาอยู่นี่
เอาเหรอ
โอเคพี่แก๊ปต่อแล้วพี่แก๊ปนี่ผมบอกว่าเป็นพี่ที่ดี
คือก่อนหน้านี้
เป็นพี่ที่ดีมากคนนึงเอายืนยันดิจริงป่ะ
ผมว่า
จริงจริงเป็นแบบชักเขต
สถาปนิก
จริงๆไม่อยากเล่าเรื่องบ้านอยากเล่าอดีตกันแน็กดีกว่า
เดี๋ยวอดีตเรามาเอาเรื่องบ้านก่อนพี่
เอาเรื่องบ้านก่อนเหรอจริงๆคือทำช่องเกี่ยวกับบ้านอยู่
ใช่
เอาพี่แก๊ปมาเสียคนด้วยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่แก๊ปเอะอะมาแบบมีสายพันธุ์ข้ามสายพันธุ์ตลอดเลย
เอาเป็นว่าที่ผมพูดเริ่มมาพี่แก๊ปแม่งไม่ใช่คนดีแล้ว
เซิร์ฟ
ดูจากพี่แก๊ปต่อ
คือคนที่ เคย subscribe ผมอยู่เนี่ย
unsub ได้เลย
ออกไปก่อน ไม่ต้องดูไลฟ์ตอนนี้ งานดีไซน์ต่างๆอะไรแบบนี้นะครับก็เป็นคอนเทนต์ที่แบบทาง YouTube ก็ลองไปดูได้นะครับ
คือออกแบบ
ใช่
renovate ได้หมด
วันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลที่แน็กนั่นให้พี่มาใช่ไหม
ได้เพราะว่าบ้านผมแม่งเพิ่งไฟไหม้ ห้องนอนเพิ่ง
ฮอตมาก
ห้องผมเพิ่งไฟไหม้
ฮอตมากก็อย่างเงี้ยแหละ
สปอนเซอร์กระเบื้องอะไรต่างๆเข้าได้
สีเสริม
บ้านผม
เพดานได้ไหม
ได้หมดพี่เพราะบ้านผมไฟไหม้หมดเลยเฮ้ยอย่างนี้เลยผมแม่งเพิ่งเคยไฟไหม้เฮ้ย
ได้ไหม
first time มา you fire first time มา
ทำไม
Yes, first time.
บ้านไฟไหม้แล้วเหมือนมึงดีใจไหม
I'm ตกใจ
เฮ้ยผม you แล้วผมอะนี่ตกใจผมก็
ไม่เมื่อคืนนี้เอง
เมื่อคืน
บอกเฮ้ย don't อย่าตกใจ don't ตกใจ
아, 아예 또, 아, 놀 랐다기보다는 걱정됐어요.
ไม่ตกใจอะไรไฟไหม้แขน
ก็คือจริงๆเป็นห่วงมากกว่าตกใจ
เออ ใช่ใช่ใช่
โอ้
걱정됐어요. 왜냐면 일 끝나고 오고 있 고
แป๊บเป็นห่วงผมหรือเป็นห่วงของ
딱 왔을 때 약 간 좋은 모습이어야 되는데 갑자기 이런 모습을 보여줘야 된다는 게 너무 제가 그냥 미안한 거죠.
แป๊บ
เขารู้สึกผิดที่แบบว่าพี่แน็กเพิ่งทำเลิกงานแล้วกำลังกลับมาแล้วก็มาเห็นสภาพบ้านแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะก็
เข้าใจ เข้าใจเป็นห่วง เป็นห่วง
อ๋อเป็นห่วงที่เวลาถ้าสมมุติว่าผมกลับมาจากงานเหนื่อยๆแล้วมาเห็นบ้านไฟไหม้โอ้โห
เลยรู้สึกผิดเป็นห่วง
นี่ you know last night อ่ะเป็น first time ที่ผมนอนหลับสนิทที่สุด
สมบัติไหมหมดแล้ว
어젯 밤
เออ
ปล่อยวางละทิ้งทุกอย่าง
잘 때가 제일 깊게 잠들었다고 해요.
<laughs> 아니 아침에 저한테 얘기하더라고요.
왜냐
오늘 잠을 너무 잘 잤대요.
เห็นเมื่อเช้าพี่แน็กก็เล่าให้ฟังแล้วว่าแบบเมื่อคืนหลับสนิทมาก
ใช่พี่รู้เปล่า
근 처음 듣는 말이었어요. 단 한 번도 잠을 잘
แบบเป็นครั้งแรกที่ได้ยินจากพี่แน็กว่าหลับสนิท
รู้ป่ะเพราะอะไรเพราะว่ารู้ป่ะเวลาผมมาสตูทุกคนจะทราบดีเหมือนเมื่อวานอ่ะผมเพิ่งบอกตรงเนี้ยว่าผมจะทำรูเนี้ย renovate เป็นที่แขวนไวโอลินตัวที่มันแพงกว่าบ้านของผมใช่ป่ะผมบอกตลอดเมื่อวานใครนั่งอยู่ผมแล้วผมบอกว่าผมจะเอาไวโอลินตัวแพงเอากีตาร์ตัวแพงมาไว้ตรงนี้
เจ๊
แล้วก็คือทุกทุกวันเนี่ยเวลาผมเลิกจากสตูอย่างน้อยอ่ะผมแบบชอบแบบขอได้แวะกลับไปบ้านเพราะว่าจะได้ดูว่าไอ้ของที่เราสะสมมาเป็น
하 루
20 ปี หรือว่าของที่มันอายุ200-300 ปีแล้วราคามันมูลค่าแบบทั้งชีวิตเรามันอยู่แค่ที่นั้นอ่ะ
바이 올린 전시해놓고
ทันไหม
เฮ้ย
싶다.
มันยังอยู่ไหมมันยังอยู่ไหม
เรา อยากรู้ว่าเฮ้ยมันจะมีใครมาขึ้นไปหยิบบ้านอะไรเงี้ยไหมเมื่อวานเป็นวันแรกที่ผมโคตรโล่งใจเลยนะพี่นี่โทรมาบอกผมว่าไฟไหม้ผมก็บอกว่าอย่าตกใจเพราะตกใจมากตกใจมากคือพี่ปูไปส่งที่บ้านแล้วไฟไหม้ทั้งห้องทั้งชั้นไฟไหม้หมดที่ห้องเก็บไวโอลิน100 ปีหรือว่า ของสะสมผมที่มันเป็น100ชิ้นอายุโบราณแบบ200-300 ปีอะพอนี่วิดีโอกลับด้านให้ผมดูปุ๊บ ว้าว ผมไม่รีบขับรถเลยพี่ผมว่าขับรถชิวๆไปถึงบ้านแล้วก็บอกเฮ้ยปิดตาผมหน่อยผมไม่เคยเห็น
갔다고 보고 난 후에도
เซอร์ไพรส์เหรอ
จริงๆพี่ผมแม่งแบบมีแต่คนเคยเซอร์ไพรส์ปิดตาเลยฮะผมพูดจริงผมนี่ให้ปิดตาผม you remember yeah last night you นี่ close my eye yeah and ลาลาลาไฟไหม้อ่ะ
아니 들어본 게 자기는 이걸 지금 이 집이 10년이 넘었는데 처음 본대요.
ของทั้งชีวิตที่ทำงานมาทั้งชีวิตอ่ะหมดเกลี้ยง
ไปหมดเลย
ผมอย่างนี้เลย
ไวโอลินก็ไป
โล่งเลยเหรอ
ไปหมดเลย
พอเห็นพี่แน็กบอกกามินว่าแบบมีบ้านหลังนี้มาเป็น10
โล่งเลยเหรอ
กว่าปีแล้วเพิ่งเคยเห็นแบบนี้เป็นครั้งแรก
그래서 눈을 가려, 자기 처음 보니까 눈을 가려야겠대요. 그래서 제가 이제 눈을 가리 고
ก็ เลยต้องปิดประตูเอ้ยต้องปิดตา
진짜 근데 저는 엄 청 걱정했거 든요.
ปิดตาแล้วก็มอง
ปิดตา
가민 가민 worry มากๆ 어 no no 찰리 I'm not funny I'm not funny 아 สบายสบาย please.
ไม่เพราะว่าสิ่งอะไรที่ทำให้ผมนอนหลับรู้ป่ะผมกังวลมาตลอด10 ปีว่าแบบเฮ้ยผมต้องแวะไปดูเพราะว่ามูลค่ามันมหาศาล
อ่า
มหาศาลกว่าบ้านผมเป็น
ของ
แล้วตอนนี้ล่ะ
20-30 เท่าอ่ะ
ของ
ตอน
물 건도
คิดดู
นี้ล่ะ
많다 보니까 진짜 들어가 봐야겠고 들어 가 보니까
พี่รู้ป่ะ นี่ตกใจมากอีกเรื่องหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะผมไม่รีบร้อนไม่แจ้งความไม่แดงสิ้นเลยจนต้องโทรหาเตียงกลางคืนบอกว่าเฮ้ยอย่าไปตกใจดิตกใจทำไมเนี่ยแค่บ้านไฟไหม้ของทั้ง
ก็คนอื่นเขาตกใจนะ
가 민님이
ชีวิต
โอ้
걱정 많다 보니
แค่บ้านไฟ
ไปฮะ
까 근데 찰리는 여유 있
ไหม้
ผมเหมือนสำหรับผมนะจากที่ฟังทั้งหมดนะ
게 그 냥 생 각해보니까 가민님 너무 걱 정돼 서 저 한테 이렇 게 하
ไม่ว่าของทั้งหมดทั้งมวลที่เสียหายเท่าไหร่
맞아 요, 맞아요.
고
ที่รักสบายผมก็นอนหลับฝันดีได้ไง
เพราะผมบอก ผมบอกจริงนะว่าบอกเฮ้ย
อ่ะ
one floor แต่ผมจะดุมากผมบอกว่า no one floor แบบคือถ้าตรงนั้นน่ะอย่าไปยืนเพราะคืออะไรเพราะว่าผมต้องกลับไปดูก่อน
그래 서 어저 께 딱 돌아와서 제 팬들이랑 FC 여러분들한테 제가 방송으로 돌아오겠다고 했어요.
อ่า
그래서 방송을 하기로 했는데 어제 찰리 집 보고 그냥 방송을 할 수가 없었어요. 이건 당연히 마음이 너무 막 안 좋았어요.
คือเหมือนเรียน
ก็คือเหมือนเมื่อวานนะคะตอนแรกเขาบอกแฟนคลับไว้
เหรอ
กลับฟังออกไหม
ว่าเดี๋ยวจะไปไลฟ์ตอนกลางคืนแต่ว่าสุดท้ายพอเห็นสภาพบ้านพี่แน็กไปแล้วก็เลยแบบ
อ่า
ไหลไม่ลงแล้ว
ไลฟ์ไม่ลงแล้วอะไรอย่างเงี้
ทำไม
เออ
ยค่ะเพราะเขาแบบ
ไม่ไลฟ์ในห้องไฟไหม้กันเลยอ่ะ
เออ
เท่ดีเหรอ
그 냥 그 방 에서 라이브 하 시지 왜 그
เปลี่ยน location เหรอ
I can't, can't,
เออ
FC, 아, sorry, FC, I can't. 근데 아, 팬들은 아마 처 음 알았을 거예요.
ไม่ต้องครับ
แฟนๆก็น่าจะเพิ่งได้ยินจากไลฟ์นี้ครั้งแรกเพราะเขาไม่ได้บอกใคร
เออ
ผมตกลงให้อย่าไปเครียดเพราะผมรู้สึกว่าไอ้ที่หามาทั้งชีวิตเราค่อยหาใหม่
นี
สบายสบาย่เอาเรื่องจริงถามเจ๊นะคือห้องหลักผม
อ่า
더 러운 거 는 다 시 버려도 되 니까
เลยห้องที่เก็บของแบบ อายุเป็น 100 200-300 ปีอ่ะ
เขา เขานอนก่อนลูกรัก
근 데
ใช่แล้วคือลูกรักผมวางข้างนอกไปถึงปุ๊บ
오히 려 진짜 진짜 다행인 거는
แทนแทนแทน
1, 2층, 아, 1층, 2층까지
แล้วเหลืออะไรไว้
다 탄 게 아니라 왜 멈췄는지 모르겠어 요.
เหลือน้ำเปล่าในตู้เย็นไว้พี่
근데 딱 그 부분 만 타 서 다 행이고
เหลือข้าวในจานไง
마
มาม่า
누가 안 다친 게 다행이라고 생각해서
เหลือมาม่
กามินก็บอกว่าแต่โชคดีที่แบบไม่มีใครบาดเจ็บอะไรเงี้ยแล้วก็โชคดีที่มันไหม้แค่ชั้นเดียวไม่ลงมาชั้น
ใช่แต่ใครอาจจะฟังแล้วเหมือนไหม้น้อยๆให้ทุกคนที่ดูคือมันไหม้ทั้งชั้นเละทั้งชั้นเลยไฟไหม้คือแบบไฟไหม้ผมถามเลยมันเหลืออะไรอยู่หรือเปล่าพี่มันเหลือมาม่า ผมว่าผมแบบสุดยอดแบบผมได้กินมาม่าที่ว่าใช้ห้องของผม ต้มมันถามพี่แฟนผมกินจริงเปล่าผมได้ใช้ แม่งเอ้ยต้องเอาวิดีโอให้ดูอ่ะ
มึงชอบแต่ขนาดนั้นเลยเหรอมึงเหลือของไว้กิน
คือผมแม่งแบบตื่นเต้นมากอ่ะผมไม่เคยได้กินไฟไหม้เอ้ยไม่เคยได้กินมาม่าต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จที่แบบว่าใครจะสามารถใช้ห้อง10 คูณ 10 เมตรต้มมันได้ทั้งห้องคุณต้องสุดยอดขนาดไหนแล้วมูลค่าของที่คุณเอามาเป็นเชื้อเพลิงเนี่ยโคตรรวยอะผมอะผมจะบอกให้อ่ะคุยไปก่อนคุยไปก่อน
ไวลินมึงถามว่า ของเยอะอะเข้าเรื่องแล้วกันวันนี้เราช่าง4ช่าง5ช่างรวมน้องช่างสาวด้วยวันนี้ มีของมาแบกมาขาย มีของมาขายที่แบกมาขายอ่ะ เยอะแยะมากราคาดีสุดบางตัวนี่ลดแบบเหลือหลักร้อยอ่ะนะ มี เมื่อกี้แน็กพูดเวอร์ว่าบ้านไฟไหม้ใช่ไหมแต่ไม่รู้ตัวไหม้ตอนไหนนี่เรามี CCTV มาฝากด้วยอาจจะได้รู้ตัวว่าอะไรเกิดขึ้นอะไรยังไงนะ ของมีคุณภาพ
เนี่ยดูผมไม่ยังไฟไหม้ผมยังรีวิวแอร์ได้อ่ะ
เพราะมันใช้ดีเหรอ
에어컨 에어
ไม่หมด
คือเปิดแล้วยังออกนะ
ดูไอ้ลาบูบูแม่งเหลือแต่หู
โอ้โห จริงวะเนี่ย
โคตรจับ
นี่มันคือละลายเลยนี่หว่า
ไอ้นี่คือโซฟาที่เขาบอกนั่งสบายที่สุด
소파 플라이 에어 플라이
เอาง่ายๆตู้เซฟที่ว่ากันไฟ2 ชั่วโมงไฟยังเข้าข้างในของข้างในไปหมดนี่ ดู มีใครได้กินมาม่าเอ้ยไม่ต้องมาดราม่าผมแล้วผมแม่งเป็นเงี้ยนี่ใช้ตู้ห้องเป็นไมโครเวฟ เอาดิให้ อ๋อโคตรชอบเลยผม
นี่มันสตูใหม่ที่มึงทำมาไม่ใช่เหรอ
แล้วดูนี่ผมถามคนแม่งดูเหตุการณ์อ่ะแม่งตอบผมไม่ได้ด้วย
ผู้อยู่ในเหตุการณ์
เฮ้ยแต่เขายัง
ไม่ช่วยดับไฟเลยอ่ะ น้องแน็กจอร์จอัศราจะช่วยดับไฟก็ได้นะไฟไม่ลาม
ดับหาเลยแขนไหม้ไปฝั่ง
หายแขนหาย
ดูดิ
또
เนี่ยผมให้มันเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
Baby
อันนี้คือสัมภาษณ์ผู้อยู่ในเหตุการณ์ใช่ไหม
คือไฟไหม้แบบถาโถมทั้งหลังเลย
ไม่เองดับเอง
ไม่เองดับเอง มีเยอะมีเยอะ สนุกสนุกเนี่ยครั้งแรกในชีวิตที่
เพิ่งเคย
ไฟไหม้สนุก
คนโดนไฟไหม้
ไม่เคยไฟไม่เคยบ้านไม่เคยไฟไหม้
ไม่เคยไฟไหม้
ครั้งแรกในชีวิต
แต่ขออย่าให้ไปเกิดกับใครเลยผมไม่เครียดผมเป็นคนที่ไม่หวงของแล้วคือ ทั้งชีวิตหายไปไม่เป็นไรผมเดี๋ยวผมค่อยสตาร์ทใหม่
ปกติพี่อะ
ถือว่าเป็น
รีวิวบ้านอยู่
ได้พี่
ปกติพี่รีวิวบ้านถ้าพี่ไปรีวิวบ้านที่ไฟไหม้ได้ไหม
ฮะ
พี่ไปขอรีวิวบ้านที่ไฟไหม้ได้ไหม
ได้แล้วทำให้ผมด้วยนะ
ไม่รีวิวแล้วจะได้รู้ไงว่าจะเพิ่มอะไรนะใช่ไหม
กามิน กามิน จริงๆ worry but โชคดี โชคดี 찰리 โชคดี because 찰리 everything 찰리 every day กามิน กามิน say กามิน I want change room, I want change room,
เออ
everything everything
บ่นสมพรปากอีก
very very long time bedroom and 침대 뭐 나는 너무 다 오래됐고 그래서 항상 바꾸고 싶다.
มึงเอ้ย
뭐 집 전체를 바꾸고 싶다. 내 방을 좀 어떻게 좀 해줬으면 좋겠다 이랬는데 제발 좀 치우고 싶대요. 청소 좀 하고 싶대요. 근 데
บ่นแล้วบ่นอีกใช่ไหมใช่ไหมนี่แปลแบบเดาๆนะ
지금 너무 잘 됐 고 기회 이고 이번 기회에 엄청 이제 너의 방은 바뀔 거야.
เออ
어제 이런 얘기를 많이 했어요.
ก็คือเหมือนพี่แน็กพูดมาตลอดว่าเตียงก็เก่าแล้วตู้ก็เก่าแล้วอยากเปลี่ยน
เออ
นั่นไงนี่ไง
จังเลยอยากเปลี่ยนนู่นอยากเปลี่ยนนี่อยากเปลี่ยนห้องอยากทำบ้านทั้งหลังใหม่ก็ถือว่าเป็นโอกาสดี
아, 또
ฝันเป็นจริง
อ๋อ
ดีดี
그래 서
มีหน้าล่ะพี่แก๊ปมาอยู่ในไลฟ์นี้ด้วย
말 이 씨가 되니 까
คือการต่องานเลย
제가 찰리한테 제가
แต่ว่า
โอ้โห
말 은 계속 씨가 되니까 너가 진짜 원하는 뭐 그 원했고 그 사실을 원했고 계속 나한테 너무 자주 얘기했는데 이게 사실로 일어나니까 너가 뭐지 부자가 된다고 계속 얘기해라. <laughs> 부자 부자. 그래서 찰리도
ก็เลยแบบว่าเหมือนพอพี่แน็กพูดบ่อยๆมันก็เป็นจริงขึ้นมากามินก็เลยบอกให้พี่แน็กแบบต่อไปก็แบบให้พูดอะไรที่แบบอยากเป็นอะไรเงี้ยค่ะกับเขาบ่อยๆ
สุขภาพดีรวยรวยเอ้ยรางวัลที่หนึ่งว้าย
โอ้โหเอาเรื่องดวงชัดก่อนอีกแล้ว
เป็นชุดเป็นชุดรวยรวยรวย
찰리 รวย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  예.
รวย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  ผมบอกเพื่อนไม่ต้องตกใจเรื่องไฟไหม้รอบตัวผมเมื่อกี้ผมไม่รู้ผมไม่ได้บอกแม่เพราะผมเป็นเรื่องปกติมากสำหรับผมไม่เคยตกใจอะไรอยู่แล้วพอแม่รู้แม่ถามเต๊ะเต๊ะเต๊ะแม่บอกแม่พูดไปแล้วว่าพูดเล่นใช่ป่ะ
แม่รู้แล้วแหละแม่ตกใจ
คือหน้าผมไม่น่าเชื่อถือขนาดไหนอะพี่ แม่ไฟไหม้บ้านหมดเลย
You know? 아, 아니, 엄마가 저 엄마랑 맨날 연락하고 다니면서 엄마가 오늘도 별일 없지? 근데 별일 있어, 엄마 하면서 얘기를 했어요. 아, 찰리 집 불탔다 했는데 저희 엄마랑 저희 친오빠랑 저희 가족들은 다 어떻게 어떻게 됐냐, 막 다친 데는 없냐, 막 엄청 이제 약간 호들갑 이제 하는데 오히려 덤덤해서
เกตกใจตกใจ
ก็คือแบบว่าคือ
ทำไงดี
กามินโทรคุยกับแม่ทุกวันอยู่แล้ว แล้ววันนี้ก็แบบแม่ก็ถามว่าวันนี้เป็นไงบ้าง แล้วเขาก็บอกมันก็มีเรื่องนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เล่าให้ฟังว่าบ้านพี่แน็กไฟไหม้ทุกคนก็คืออยู่ด้วยกันหมดแล้วเขาก็ตกใจกันหมดแล้วก็ถามแบบตกใจแบบกระต่ายตื่นตูมอะไรเงี้ยค่ะว่าแบบแล้วเป็นไงมีใครเป็นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะถามกันเยอะเลย
โอ้โชคดีไม่มีใครเป็นอะไรเนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว
สัตว์เลี้ยงก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
สบาย ไม่มีพี่ในนู้นสบายสบายชั้นสามอย่างน้อยผมได้กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ใช้ห้องตัวเองแล้วก็ใช้ไวโอลินเป็นร้อยปีมาช่วยเป็น
ที่เลี้ยงไว้
เชื้อเพลิง
เขาเรียกว่าอะไรเชื้อเพลิงแล้วก็ได้กินแสนอร่อยอันนั้นมาเรามาเข้าขายของดีกว่า
เชื้อเพลิงในการใช้ชีวิตต่อไป
สุดยอด
เอาไปเผาทิ้ง
อะไรอะพี่
อ่า
รีบ
อ่า
ต้องบอกก่อนว่าวันนี้นะครับ
วันนี้
เรามีสินค้าที่สุดยอดมาขายสินค้าวันนี้เราอาจจะเป็นชิ้นเล็กๆชิ้นน้อยๆมีหลายแบบมี power bank ด้วยใช่ไหม
เอาอันนี้ก่อนไหมถ้ามีอ่ะ
เห็นแล้ว
บ้านก็คงไม่น่าจะไฟไหม้
ต้องบอกก่อนว่านี่เป็นกล้องวงจรปิดที่สามารถตั้งโต๊ะได้ด้วยแต่ว่าเวลาคุณตั้งนะคุณอาจจะต้องบอกคนหน่อยนะว่ามีกล้องวงจรปิดอยู่ในบ้านเพราะมันเนียนมากแล้วคือขยับดูได้ด้วยนะฮะ
นี่ไง